มาครับตามผมมาเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหนึ่งในบ่อชื่อดังของจังหวัดชลบุรีเนาะสำหรับการถ่ายนกก็คือวัดถ้ำประทุนนั่นเอง เท่าที่หาข้อมูลครับก็จะมีนกหลากหลายชนิดมากๆทั้งนกประจำถิ่นนกอพยพมาลงกันที่นี่ ก็เลยวันนี้ตั้งเป้ามาว่าอยากได้นกแต้วแร้วธรรมดาจะลองมาดูกันว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับก็ขับรถตั้ง GPS ไปเลยครับที่วัดถ้ำประทุนจังหวัดชลบุรีเมื่อขับเข้ามาก่อนถึงพระอุโบสถมีทางเลี้ยวขวาเราก็เลี้ยวมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเจอที่จอดรถแล้วก็เป็นกอไผ่ใหญ่ๆ2กออยู่ขวามือแล้วก็มีทางเดินตรงกลาง เราก็เดินเข้ามาเลยครับก็จะเป็นภาพที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ เดินเข้าไปเรื่อยๆมีโค้งซ้ายเราไม่ต้องเลี้ยวตรงมาเจอโค้งขวาเราก็ไม่ต้องไปนะครับเราเดินตรงเข้าไปเลยมันจะเป็นกุฏิร้างอยู่ตรงนั้น ซึ่งตอนแรกที่ผมเข้ามาครับผมก็ดุ่มๆเข้ามาเนาะมีพี่เขาแนะนำประมาณหนึ่งพอเจอถึงตรงเนี้ยผมก็เลี้ยวขวาวนไปนะครับก็วนอยู่3รอบตรงเนี้ยหาไม่เจอสักที จนในที่สุดตัดสินใจว่าแข็งใจลองเดินเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ใช่ครับมันอยู่ตรงนี้นี่เองสำหรับเจ้าบรายบ่อถ่ายนกก็เป็นกุฏิร้างก็เสียวๆนิดนึงเนาะก็ลองดูครับเดินเข้ามาก็จะเป็นภาพนี้เลย
อันนี้นะครับจากที่เราจอดรถทางเดินจะมาทางนี้ตรงขึ้นมา เราก็เลี้ยวมาด้านนี้ ก็จะเจอกับห้องน้ำเราก็จุดที่เขาเรียกกันว่ามันคือบลายนะ แล้วก็บลายตรงนี้ก็ค่อนข้างครบค่อนข้างพร้อมมากๆต้องขอบคุณพี่ๆที่ช่วยกันทำนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเนาะมาก็จะเจอป้ายอันนี้ ก็ช่วยกันนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟให้ทางวัด นะครับแล้วด้านหลังไปหลังบลายตัวนี้อันนี้คือเรียกว่าบลายเนาะ ให้เรานั่งแล้วก็มีรูลอดออกไปไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มแล้วครับ แล้วด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำมีอะไรเงี้ยครับนกก็จะมาเกาะมากินน้ำมาอะไรกัน แต่ว่าก็ต้องเงียบนิดนึงเพราะว่าผมขยับนิดเดียวเองนกก็บินหนีละ นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในจุดหรือเป็นบ่อที่ค่อนข้างครบถ้วนมากๆยังไงถ้าใครมานะครับก็ อยากให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ ตามข้อกำหนดต่างๆที่เขาเขียนไว้เนาะอย่าทิ้งขยะอย่าใช้เลเซอร์ไล่นกนะครับเก็บเก้าอี้ ก่อนออกก็หันกลับมาดูนิดนึงว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเหลืออะไรยังไงหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ ปิดน้ำปิดไฟทุกครั้งนะครับก่อนออกจากปลายถ้าเป็นคนสุดท้ายเนาะ แล้วก็เดี๋ยว มาดูกัน ว่าที่ บ่อวัดถ้ำเขาประทุนเนี่ย จะเจอนกอะไรบ้างคือเห็นพี่ๆหลายๆคนที่เขามาถ่ายคือได้กันแบบเยอะมากเลยครับแล้วหลายตัวผมก็อยากได้เหมือนกันเนาะยังไม่เคยได้ก็เลย วันนี้ลองมาดู มาถึงที่นี่ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาเศษๆ ขับรถจากบ้านมาชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ ต้องบอกว่า ธรรมชาติมากๆ <laughs> บรรยากาศ ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้จะได้นกอะไรบ้างนะ คือถือว่าที่เนี่ยครับเป็นบ่อที่ค่อนข้าง สบายมากๆต้องขอบคุณพี่ๆเขาที่แบบจัดทำไว้ขนาดนี้แบบดีมากๆจริงๆนะ แล้วก็ถ้ามาก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎเนาะแล้วก็ช่วยกันบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้วัดด้วยนะครับ นั่งนี่คือเข้าเรื่อยๆเลยนะ แบตจะพอไหมเนี่ยแบตหมดเมื่อไหร่ก็กลับ เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาด้านหลังบลายที่เราส่องออกมานะครับ ก็จะมีบ่อมีกิ่งมีอะไรลักษณะนี้ให้นกมากินน้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่าวันนี้ มานั่งแล้วเนี่ยจะเจอนกตัวไหนลงมากินน้ำหรือว่าถ้าโชคดีนะครับ ก็จะได้นกเล่นน้ำกันแบบสนุกสนานเลยทีเดียว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำแล้วก็พาไปดูแหล่งถ่ายนกหรือว่าบ่อต่างๆเนาะ รอบนี้ก็จะเป็นวัดถ้ำประทุน เดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีโอกาสไปที่ไหนอีกนะครับ ก็จะพยายามถ่ายคลิปมาให้ดูกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปกับปั๊บไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ